รูค่ะเข้าไปศึกษาทุกคน โอ้นี่ไงหลายๆคนกินชาของเราเขาถึงง่วงนอนหลายคนกินแคปซูลเราเขาถึงง่วงนอน เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนครูไปศึกษาขนลุกมากก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเพราะในสมุนไพรทุกคนในสมุนไพรมันจะมีสมุนไพรหลายตัวมากๆทุกคนที่ไปกระตุ้นนะคะเมลาโทนิน ทุกคนมันสมุนไพรคุณไป search เลยสมุนไพรมีหลายตัวมากที่ไปกระตุ้นการทำงานให้เมลาโทนินผลิต ทุกคน ให้ตัวสารตัวนี้เมลาโทนินมันผลิตพอมันผลิตได้เยอะมันส่งไปที่เซลล์มันทำให้เซลล์ของคุณอยากพักผ่อนแล้วมันทำให้เซลล์ขับสารพิษ คุณจะฉี่บ่อยคุณจะเหงื่อแตกอะไรประมาณนี้ทุกคนมันสอดคล้องทำไมตั้งแต่กินชาอีฉันก็หลับได้ยาวอะไรอย่างนี้นะคะคือมันก็ได้ยาวกว่า4ชั่วโมงอะนะทุกคนมันก็ปาเกือบ 5-6 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ นั่นแสดงว่าทุกคนเรามาถูกทางแล้วนะคะสำหรับใครที่นอนไม่หลับเวลาเราออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วสารพิษอะค่ะจะถูกขับออกเพราะสาร เมลาโทนินตัวนี้ค่ะทุกคนเขาจะทำงานเวลาเซลล์ขยับร่างกายเขาจะไปป้อนให้เซลล์นะคะให้เซลล์รับรู้ว่าเขามีผลิตจำนวนมากแล้วเซลล์อะค่ะพอมีสารตัวนี้มากมันเกิดความสุขมันเกิดอยากพักผ่อนอยากอะไรเงี้ยมันจะไปขับของไม่ดีของเสียออกผ่านทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้ค่ะมันจึงทำให้ร่างกายอะค่ะเวลาออกกำลังกายมันจะหลั่งสารพวกนี้ออกเยอะมากมันจะหลั่งสารพิษออกมันจะให้เราขับเหงื่อขับอะไรออกมันจึงทำให้ร่างกายเราล่ะเหมือนเพลียแต่ไม่เพลียคือคนออกกำลังกายเขาจะรู้ดีนะว่าเขาจะกระปี้กระเป๋าแต่อีกส่วนหนึ่งเขาจะอยากพักผ่อน ไปถามคนที่ชอบออกกำลังกายนะว่าจริงไหม บางส่วนเขาจะกระปี้กระเป๋ามากแต่บางส่วนมันเหมือนอยากพักผ่อนแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละเพราะเมลาโทนินมันผลิตมากขึ้นในเวลาที่ออกกำลังกายนะคะแล้วมันก็ขับสารพิษออกอย่างเงี้ยค่ะนะคะใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำเดินเป็นประจำวิ่งเป็นประจำออกกำลังกายเป็นประจำอ่ะคุณจะรู้สึกกระปี้กระเป๋าก็จริงทุกคนมันรู้สึกทำอะไรแล้วแบบแขนขามันไม่ติดมันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะหลับง่าย เพราะมันหลั่งสารเมลาโทนินออกเยอะสารตัวนี้จะไปป้อนให้เซลล์แล้วพอเซลล์รับมันต้องการให้เซลล์พักผ่อนเต็มที่แต่พอคุณอะร่างกายคุณปรับพักผ่อนเต็มที่แล้วมันจะไม่ง่วงแล้วนะหลังจากเกินประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์ไปแล้วมันจะหลับปกติมันจะไม่ทำให้เราง่วงตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสารตัวนี้มันคุ้นชินกับเซลล์เราแล้วมันป้อนเซลล์เราเป็นประจำเหมือนเราป้อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นแบบนี้ค่ะทุกคนข้อมูลนี้ดีมากนะครูรู้ข้อมูลนี้ครูรีบไปศึกษาในสมุนไพรเลยว่าทำไมกินสมุนไพรแล้วง่วงนอนเพราะว่าสมุนไพรมันมีฤทธิ์ในการขับพิษทุกคนเวลาการขับพิษเนี่ยมันไม่สามารถขับเองได้นะเวลาขับพิษน่ะพิษส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ตับ นะคะคุณเคยรู้ไหมคนที่เป็นตับตับแข็งตับดำตับมีจุดมะเร็งตับหรืออะไรพวกนี้ทุกคนจะง่วง จะตัวบวมเพราะว่าตับมันมีพิษเพราะฉะนั้นต้องไปขับที่ตับนะคะทีนี้จริงค่ะหนูนอนหลับยากแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมน้ำจิ้ม แล้วครูอ่ะก็เลยรีบไปศึกษาเลยนะแล้วแบบ อ๋อสมุนไพรแล้วมันขับพิษพอมันขับพิษแล้วสมุนไพรมันมีตัวหนึ่งไปบำรุงเซลล์แล้วมันไปบำรุงตัวนี้ค่ะมันไปทำให้สาร เมลาโทนินอ่ะผลิตขึ้นมาได้เยอะทุกคนเพราะว่าสารพิษมันถูกขับออกตัวเมลาโทนินมันถูกผลิตเพิ่มมันจึงทำให้คุณง่วงโอ้ย ดีใจได้คำตอบเขาบอกว่าการที่เราจะผลิตสารเมลาโทนินได้เพียงพอต่อความต้องการของเซลล์หนึ่งทุกคนมันจะทำให้เราหน้าไม่แก่ ทุกคนครูก็มาสังเกตว่าเฮ้ยหลังๆมามีแต่คนชมว่าหน้าเด็ก <laughs> แอปก็ส่วนหนึ่ง แอปก็ส่วนหนึ่งตัวจริงก็ส่วนหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเวลาไปไหนอย่างเงี้ยเจอ FC อย่างเงี้ย FC จะบอกว่า ครูคะทำไมครูตัวจริงสวยหน้าเด็กมากไม่เหมือนในจอเห็นไหมขนาดในจอใช้แอปนะคะ ก็จะประมาณนี้เพราะอะไรพอเราอ่ะทุกคนถึงแม้ว่าครูนอนน้อยแต่ครูหลับสนิทไง หนึ่งหนึ่งรวยนะคะ สมมุติว่าครูนอนน้อยนะคะ ครูนอน5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแต่ครูนอนหลับสนิทแบบนี้ทุกคนหลับไม่ฝันนะ หลับสนิทเหมือนแบบบรืดไปเลยนั่นแสดงว่าสารตัวนี้ในร่างกายของครูมีเยอะมันจึงทำให้ครูหลับสนิทไม่ฝันร่างกายของเราอ่ะมันมีช่วงที่เซลล์สามารถผลิตสารดีๆออกมาหรือว่า สารดีๆในร่างกายมันผลิตออกมาแล้วมันสามารถป้อนให้กับเซลล์ในร่างกายเราได้เต็มที่เพราะฉะนั้นชาของเราก็เหมือนกันเขาสามารถที่จะผลิตสารเมลาโทนินเพื่อที่จะบำรุงเซลล์ในร่างกายของเราได้แล้วก็ขับสารพิษออก